สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับชาวราศีมีนเนี่ย คุณเป็นคนปรับตัวเก่งนะคะ ปรับตัวเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ หมุนเงินเก่งนะคะ คุณ อาจจะเป็นคนที่เวลารักใครเนี่ยรักจริง แต่บทจะเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว มีเสน่ห์เฉพาะตัว บางครั้งดูลึกลับนะคะ มีเซนส์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสดใส มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณเป็นคนที่เข้ากับเอ่อคนหลายๆเพศหลายๆวัยได้ ไม่ว่าจะกับคนอายุมากกว่าน้อยกว่าคุณก็เข้าได้นะคะ แล้วคุณมีเสน่ห์ที่แบบร่าเริงสดใสนะคะ แม้บางครั้งจะอารมณ์อ่อนไหวไปบ้างก็ตาม เรามองว่าคุณเองเนี่ย เป็นคนที่มักจะมีคนเข้ามาให้ความรักความสนใจ จนบางครั้งนะคะ มันอาจจะเกิดประเด็นรักซ้อน หรือคุณมักจะเจอกับความรักซ้อนนะคะ ไม่ว่าจะตัวคุณเองซ้อนเองหรือว่าคนรักของคุณซ้อนก็ตามเนี่ย คุณจะเจอปัญหานี้บ่อยนะคะ เพราะว่า เหมือนกับด้วยความที่คุณนะคะดูบางครั้งเนี่ยอารมณ์แปรปรวนง่าย หรือ บางทีอะค่ะ คุณอาจจะไปทำหลายๆอย่างมากจนเกินไป จนบางทีนะคะ อาจจะเผลอละเลยคนรักบ้าง หรือ เอ่อคุณเองเนี่ยมักจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวก็อาจจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาให้ความสนใจแล้วด้วยคุณที่เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเนาะ บางครั้งคุณอาจจะมีการแบบว่า เอ่อ โปรยเสน่ห์คบซ้อนบ้างนะคะ ประมาณนั้น แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ทุกคน เพราะเวลาเรารู้สึกว่าเวลาที่คุณรักใครจริงๆอ่ะ คุณก็เป็นคนที่รักจริงนะคะ แล้วก็มั่นคงคนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การงานสำหรับชาวราศีมีน คุณเป็นคนที่มีคนให้ความรัก ให้ความสนับสนุนในเรื่องของการงาน แต่บางคนด้วยความอารมณ์อ่อนไหวอะ คุณต้องตัดสินใจให้ดีนะ เลือกเดินทางถูกหรือผิดนะคะ เงินหรืออำนาจ เอ่อ เงินอำนาจหรือความถูกต้อง คุณต้องเลือกให้ดีนะคะ หรือบาง บางทีเนี่ย คุณเองเนี่ยอยากได้อิสระ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม งานที่ต้องทำก็ควรจะต้องเป็นงานที่ได้รับอิสระ ถ้างานไหนที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ คุณอาจจะไม่อยากทำนะคะ เรารู้สึกว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานอยู่ หรือคุณจะได้รับอิสระในสิ่งที่คุณอยากได้นะตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เลือกทางให้ถูกนะคะ แล้วคุณจะมีความสุข ต่อไปเรื่องเงินค่ะ เรื่องเงินนะคะ คุณเองเนี่ยตอนนี้กำลังกำลังเอ่อจะใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะคะ บางคนจะไปศัลยกรรม บางคนจะไปลดความอ้วน หรือคุณพยายามปลงนะคะ ปลงกับการใช้เงิน พยายามพยายามแบบนั่งสมาธิ พยายามที่จะปิดหูปิดตาไม่ใช้เงินน่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาคุณใช้เงินเยอะนะคะ ใช้เงินเก่ง เหมือนหลอกตัวเองว่ามี มี มีหาได้อะไรประมาณเนี้ย เพราะตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าเหมือนพยายามจะปลงในเรื่องของการใช้เงิน พยายามที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินมากขึ้น ซึ่ง ซึ่งดีนะ ไม่งั้นคุณเองก็จะหมดเงินเยอะนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าคุณใช้เงินตามใจตัวเองเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักนะคะ สำหรับชาวราศีมีน คุณเองอยากได้รับอิสระอะค่ะ เนี่ย คุณกำลังตัดสินใจระหว่างความรัก ความถูกต้อง หรืออะไรบางอย่าง ความรักที่มันทำร้ายคุณนะคะ ความรักที่มันทำร้ายความรู้สึกของกันและกันมาเนิ่นนานนะคะ ไม่ว่าคุณทำร้ายเขาหรือเขาทำร้ายคุณ หรือจะมีคนหยิบยื่นความรักให้คุณทำให้คุณกำลังตัดสินใจให้อิสรภาพกับตัวเองนะคะ แต่กำลังคิดว่าเออถ้าคุณทำแบบนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม ที่ควรทำไหมนะคะ เหมือนกำลังชั่งใจอยู่ สำหรับคนโสดค่ะ เหมือนคนแบกโลกอ่ะ คุณภาระเยอะนะ คนโสด คุณต้องดูแลตัวเองหรือคุณต้องดูแลคนอื่น บางทีไปเจอรักซ้อนอ่ะ ไปรักคนที่เขามีเจ้าของ หรือไปรักคนที่ทำให้คุณเหนื่อย แล้วคุณประคบประหงม ดูแลใส่ใจคนรักมากๆนะคะ มากจนเกินไป มากจนเกินพอดี หรือคุณเองเวลารักใครเนี่ย คุณจะติดแฟนมาก ติดจนทุกข์นะคะ คุณจะแยกแยะไม่ได้ หรือคุณจะไปเจอรักที่มันทำให้คุณรู้สึกทุกข์นะคะ ถ้าคุณไปเจอรักที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งไม่ชัดเจน หรือคุณไปเป็นตัวเลือกหรือไปคบซ้อนเนี่ย เราอยากให้คุณนะคะ ถามตัวเองแล้วถามตัวเองแล้วมองเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแสงสว่างในชีวิตของคุณ มันจะทำให้ชีวิตคุณมืดมนมากกว่าเดิมอีก สุดท้ายแล้วคุณก็จะเหงาอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดี อ่ะ สุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีมีนค่ะ เป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนี้นะคะ ระวังนะคะ บางคนอย่าเดินหลงผิดทางนะ เกี่ยวกับอบายมุขหรือยาอันตรายหรือบางคนเป็นโรคซึมเศร้านะคะ พยายามรักษาตัวเองให้ดีด้วยความคิดมากของคุณด้วยความอารมณ์อ่อนไหวของคุณนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้มาส่องราชาวราศีมีนนะดูแลชาวราศีมีนอย่างใกล้ชิดด้วยนะ แต่ดีที่ว่าเขาเออชาวราศีมีนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีพระพิฆเนศนะคะ ลองถ้าคุณมีความทุกข์ความเครียดนะคะ คุณลองขอพรพระพิฆเนศหรือคุณมีปัญหาสุขภาพนะคะ ลองขอพรดูอย่าคิดสั้นนะคะ อาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นอยู่จะหาย มันมีทางรักษานะคะ ปัญหาต่างๆมันมีทางแก้นะคะ หรือเดินทางไปพักผ่อนบ้าง บางคนป่วยเรื้อรังนะคะ คุณเองจะต้องหาอะไรที่ทำให้จิตใจคุณเนี่ยสดชื่นแจ่มใสขึ้นนะคะ เหมือนคุณเครียดอะพยายามปลดปล่อยตัวเองให้มีความสุขนะคะ อย่านำความเครียดเก็บไปคิด เรามองว่าคุณมีมีปัญหาเรื่องสุขภาพเอ่อหรือปัญหาเรื่องของ อาการเจ็บป่วยทางจิตด้วยจิตในในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นโรคจิตอะไรอย่างนั้นนะ อาจจะหมายถึงเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่า เอ่อเป็นเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน หรือคุณอยู่ในภาวะที่เอ่อซึมเศร้านะคะเออก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น หรือว่าต้องให้คนใกล้ชิดนะคะนะคะ ถ้าเข้ามาส่องก็พยายามดูแลชาวราศีมีนหน่อยนะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย